FDC Shop ร้านขาย Robux rate 7และก็มีบริการอื่นอีกมากมาย เช่นการเติมเพชร Free Fire Valorant หรือว่า ROV สามารถใช้บริการใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับผมโอเคนะครับผมขอกล่าวสวัสดีนะครับผมเด็กๆของพี่ทุกท่านทุกคนกันด้วยกันนะครับผมก็นี่เนี่ยอยู่กับพี่เหมือนเดิมเลย KINGNONKD นะครับผมก็ในวันนี้เนี่ยเรามาอยู่ใน Blox Fruits อัปเดต 11 เหมือนเดิมเช่นเคยนะจ๊ะโอเคคนดูครับผมก็คือในวันนี้เนี่ยคือว่ามันอัปเดตมาแล้วใช่ไหมล่ะแล้วก็จะมาพร้อมกับโค้ดใหม่นะครับผมก็คือเป็นโค้ดอัปเดต 11 เองนะครับผมก็เป็น EXP คูณ2นะคุณดูครับ 30 นาทีนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยวก่อนดูคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยวันนี้ผมจะทำคลิปศึกนี่นะครับผมของผลปีศาจตื่นด้วยละกันนะครับผมโอเคครับใครพร้อมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลยครับผม โอเคนะครับผมก็นั่นแหละนะครับผมหลังจากอัปเดตมาผมก็เฮอหมอยมากๆเลยสำหรับ อาโยลูวี3นี่นะครับผมคุณดูครับโอเคนะครับผมก็เป็นอะไรที่น่าจะดีมากๆเลยนะครับโอเคคุณดูครับเดี๋ยวเรามาดูโค้ดกันดีกว่าเนาะโอเคนะครับผมก็มันเขียนว่าไงนะผมก็จำไม่ได้เลยนะคุณดูครับ มันเขียนไงวะแป๊บแป๊บขอนึกแป๊บหนึ่งนะคุณดู นึกนานเลยว่ะ ไอ้แก่เอ้ยจำเขียนว่าอัปเดตโอเค อัปเดต 11 ใช่ไหมแป๊บหนึ่งนะคนดูขอนึกแป๊บโอเคใส่เลยละกันใส่เลยละกันอัปเดต 11 นะครับผมประมาณนี้นะครับผมก็คือนี่เลยนะครับผมอัปเดต 11 นะครับผมก็เดี๋ยวเราก็ใช้ดูนะครับเรียบร้อยนะครับผมก็นี่เลยนะครับโค้ด30 นาทีนะครับผมโอเคครับผมก็เดี๋ยว วันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะลงคลิปเนาะเกี่ยวกับการปั๊มนะครับผมเขาเรียกว่า fragment เนี่ยนะครับผมหรือว่าเป็นตัว F นั่นเองนะครับผมคนดูครับไม่ต้องแปลกใจนะคือเสียงอาจจะไม่ได้ตรงกับภาพเองนะครับเพราะพี่เนี่ยมาพากทีหลังเองนะครับผมเดี๋ยววันพรุ่งนี้เดี๋ยวเราจะทำการมา spoil ไม่ spoil ดิพูดผิดนะครับผมก็คือเป็นการปั๊ม fragment แบบไม่จำเป็นต้องเข้าไปตีบอสนั่นเองนะครับผมงงไหมคนดูครับ นะครับผมไม่จำเป็นต้องเข้าด่านไม่จำเป็นต้องรอ2ชั่วโมงนะครับผมไปปั๊มรอได้ก่อน2ชั่วโมงได้เลยนั่นเองนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง 1,000 ไลค์ด้วยละกันนะครับผมคนดูครับมาคนดูเดี๋ยวเราทำการไปดูกันดีกว่านะครับว่าระหว่างนะครับผลตื่นกับผลตื่นเวทกันเนี่ยใครจะชนะนะครับผมคือเป็นผลของผมเองนะครับผมสั่นสะเทือนแล้วก็เป็นไฟนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับผมมาเดี๋ยวเราทำการมา PVP กับไอโอมละกันนะครับผมก็ไม่ได้เสียโอมนะผมจะมาพากทีหลังนี่นะครับผมคนดูครับอันนี้จะเป็นคลิปพากของผมอีกแล้วนะครับผมก็นานๆทีมาพากนะฮะโอเคนะครับผมก็ผมเนี่ยใช้เป็นผลตื่นเนาะ skill ครบเลยนะครับผมของผลสั่นสะเทือนนะครับผมของไอโอมก็เรียบร้อยแล้วนี่ถ้าเป็นโชว์สกง skill เรียบร้อยนี่คนดูดูดิ โคตรสวยนะครับผมสำหรับ skill R ของพระอาทิตย์ดวงจันทร์นี่ครับผมกูพูดอะไรของกูวะพระอาทิตย์นี่แหละนะครับผมก็คือเป็นผลไฟ นะครับผมโอเคพร้อมไอโอมน่าจะพร้อมนะใส่เลยละกันเสิร์ฟเลยละกันโอเคมาเลยละกันจะไม่เสียงโอมนะคุณดูครับเพราะว่าผมมาพากย์ทีหลังเนาะมาทุกคนก็ดูเลยนะครับผมว่าผมจะชนะมันได้หรือเปล่าอันนี้พูดตรงนะว่าลูกน้องหรือว่าเด็กในแคนผมเนี่ยโหดมากๆนะโหดกว่าผมแบบโหดมากๆอ่ะคนดูครับโอเคครับเดี๋ยวเราก็ดูกันไปยาวๆกันดีกว่านะครับผมโอเคก็สคริปต์นี้ประมาณนี้ก่อนเลยละกันนะครับผมก็ดูคลิปนี้กันไปยาวๆเลยละกันนะครับผมก็เดี๋ยวผมทำการตัดจบแค่นี้นะครับผมทุกคนก็ดูกันไปเนาะอย่าลืมไปใช้โค้ดกันเยอะๆด้วยละกันนะครับผมโอเคก็ขอบคุณมากนะครับผมทุกกำลังใจทุกการกดไลค์ด้วยนะฮะโอเคครับผมก็ดูกันให้สนุกละกันนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับผม see you ครับผม
Walking down the street and you hear that heavy beat, can't help but walk your feet down all the way till you meet people laughing and dancing all night long. And through the flashing lights, see the band playing their old song. And you wanna see the world through different eyes just for tonight. And you're hoping that this night will never end. You'll surrender if you feel the music fold around you and pull you into the light. It takes away all strain and stress and turns it into light just for tonight.